ก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามชมเพจของ Revit Coach Thailand นะครับรวมไปถึงห้องเรียนของ REVIT VIP ทุกๆคลาสเลยนะครับเนาะก็วันนี้ผมอาจารย์ใหญ่นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ คำถามผู้เรียนท่านหนึ่งนะครับนะน่ารักมากนะ คุณบิ๊กจานะครับได้ถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการ Autosave นะครับ Autosave ใน Revit เนี่ยคือคือเอ่อผู้เรียนมีความสงสัยว่า เวลาที่เราเซฟทำไมมันถึงมีไฟล์แบบเซฟเยอะนะครับนะมีไฟล์แบบเซฟ repeat ซ้ำๆเยอะ เอ่อทำไมมันไม่ทับ auto save ไปที่เดิมเลยนะครับอ่ะหมายความว่ายังไงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะคือตอนนี้ผมเปิดไฟล์ตัวงาน Revit อยู่ที่ด้าน Desktop นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเซฟเพิ่มครั้งที่หนึ่งนะเซฟปุ๊บ นะครับ โอเคอันนี้คือเซฟแล้ว เรากลับไปดูที่ Desktop ครับ เราเห็นว่ามันมีการ รันเอ่อเขาเรียกว่า เป็นเหมือนเวอร์ชันไฟล์นะครับนะเป็นเวอร์ชันไฟล์อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามอันที่สี่อันที่ห้ามีการรันเวอร์ชันไฟล์นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองเซฟไปเรื่อยๆครับอ่ะเซฟไปเรื่อยๆปึ๊บ พับหน้าจอให้เล็กลงนิดนึงจะได้เห็น อ่ะนี่คืออันที่สองนะ มาแล้วนะ เป็นเวอร์ชันไฟล์ที่สองนะครับเราจะเห็นว่ามันมีมันมีการเผื่อการเซฟเวอร์ชันไฟล์ไว้เยอะมากนะเดี๋ยวลองเซฟอีกครับเซฟอีกสาม สี่ แล้วก็ห้า อ่า เราเห็นอะไรไหมครับ เราเห็นอะไรไหม หมายความว่าหนึ่ง สอง สามมันหายไป นะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ไม่ได้รู้เนี่ยแล้วก็ไม่ได้ตั้งไว้เนี่ยบางทีมันเราเขียนไปสักพักเนี่ยเวลา remind มันจะเตือนให้เรา auto save เพื่อช่วยให้เราแบบ เซฟงานกัน error นะครับนะ เราก็จะเผลอไปกดเซฟทุกครั้งตามตาม remind ที่มันขึ้นตรงตรงหน้าหน้าจอนะครับแบบเวลาเราเขียนไปสักพักนึงมันจะขึ้นให้เราเซฟงานถูกไหมนะครับเราก็จะไปเผลอไปกดเซฟเพิ่ม นะครับ กลายเป็นว่าเรามีไฟล์เวอร์ชันอะ เยอะไปหมดเลยนะครับอันนี้คือผมผมจำกัดไปแล้วมันเลยมีอยู่แค่นี้นะครับถ้าถ้าคนที่ไม่ได้ไป set up ไว้มันจะมีเป็นแบบยี่สิบไฟล์สามสิบไฟล์ที่มันเซฟทับเลยนะครับเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะว่า เอ่อ default ของ Revit เวลาเราเซฟงานเนี่ยมันจะมีการตั้งนะครับตัวของ default auto save ไว้ให้นะครับซึ่ง default auto save เนี่ยมันจะอยู่ตรง option นะครับ ถ้าใครเปิดมาแรกๆบางทีอาจจะมี ยี่สิบ ที่ผมใส่เป็นเลขสองไว้ไงมันเลยมีแค่สองไฟล์เห็นไหม เรา add ไปเรื่อยๆมันก็จะมีแค่สองไฟล์แต่ถ้าเกิดเรา add ไปยี่สิบไฟล์ห้าสิบไฟล์มันก็จะยิ่ง ยิ่งเซฟ เป็นแบบ renew version ให้เรื่อยๆนะครับเนาะ อันนี้เรากำหนดได้ครับผมอาจจะกำหนดไว้ที่สองไฟล์พอนะสองไฟล์พอ หรือ กำหนดศูนย์ได้ไหมนะครับกำหนดศูนย์ได้นะ อ๋ออันนี้มันบังคับต้องอย่างนั้นต้องมีหนึ่ง ตัว save ต้องมีหนึ่งนะครับ มีหนึ่งไฟล์ก็ได้นะครับกด save คราวนี้พอมันมีหนึ่งไฟล์แล้วเนี่ยเวลาผมเซฟทับไปเรื่อยๆผมเซฟทับอีกทีนึง มันก็จะมีอยู่แค่หนึ่งไฟล์ นะครับเห็นไหม เวอร์ชันที่แปดแต่มีหนึ่งไฟล์นะ เวอร์ชันที่เก้า เห็นไหมครับแต่มีหนึ่งไฟล์เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ถ้าเราแบบเอ่ออยากจะปิดตัว remind จริงๆผมไม่อยากให้ปิดนะการการมี remind มันดีอยู่แล้วนะครับไฟล์ option นะครับเอ่อเรา เลือกไปที่ตัว general เนี่ยมันจะมีตรงนี้ครับเราเรียกว่า notification นะครับก็คือการแจ้งเตือนนั่นเองนะ save มีการแจ้งเตือนการเซฟให้ interval อยู่ที่ทุกๆสิบห้านาทีไอ้หน้าจอที่มันขึ้นมาให้เรา save as อะนั่นแหละคือมันมีการ remind เราทุกๆสิบห้านาทีนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้เราก็กด no มันก็จะไม่ได้มีการเซฟเวอร์ชันมันก็จะรันไปเรื่อยๆแต่มันก็มีความเสี่ยงต่อการที่เวลาเราเขียนไปแล้วมัน error นะครับหรือว่าเราลืมเงี้ยเราเขียนไปไกลมากแล้วกลายเป็น fatal error นี่กลายว่างานเสียหายเพราะฉะนั้นเตือนทุกๆสิบห้านาทีไม่เป็นไรแต่ว่าเราสั่งให้ save as ไปที่สกุลไฟล์หนึ่งเวอร์ชันพอนะครับเราให้มันเซฟทับแค่หนึ่งเวอร์ชันพอนะฮะกดโอเคครับ เรียบร้อยนะครับผมจะเซฟทับใหม่อีกทีนึงเป็นเวอร์ชันที่สิบ มันก็จะมีไฟล์ backup อยู่ให้แค่หนึ่งไฟล์เห็นไหม ก็จะไม่มีไฟล์เยอะแยะเต็มหน้าจอหมดแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการจัดการ Auto Save นะครับ ต้องขอขอบคุณคำถามคุณบิ๊กจาด้วยนะครับดีมากๆนะก็ทำให้เพื่อนๆได้รู้กันด้วยนะครับผมเลยทำเป็นคลิปกลางแล้วกันเนาะเป็นติวเตอร์กลางให้แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นอนหลับฝันดีทุกท่านครับสำหรับผมอาจารย์ใหญ่ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ